สวัสดีครับ วันนี้เทคนิคเกษตร .com จะพาท่านมาชม การเก็บรักษาลูกมะนาว ไว้ใช้งานได้นานๆนะครับ ซึ่งก็ทำได้หลายวิธี แต่สำหรับวันนี้เทคนิคเกษตร .com จะนำเสนอการใช้ขวดน้ำดื่ม เป็นขวดเปล่า หรือขวดอะไรก็ได้นะครับ นำมาผ่าตัดให้ได้ลักษณะอย่างนี้ แล้วนำลูกมะนาวที่ล้างสะอาดดีแล้วนั้นผึ่งลมให้แห้งสนิท แล้วนำมาบรรจุลงในขวดน้ำดื่ม แปะทับแผลที่ตัดนั้นนะครับด้วยแล็กซีนหรือเทปใส และอย่าลืมปิดฝาให้สนิทด้วยนะครับ นำไป เก็บไว้ในร่มที่อุณหภูมิปกติ หรือจะใส่ตู้เย็นก็ได้นะครับ สามารถเก็บได้เป็นเดือนทีเดียว สำหรับท่านที่ไม่ได้ปลูกมะนาว แต่ต้องการใช้มะนาวเพื่อทำเครื่องดื่ม รักษาสุขภาพ ก็สั่งซื้อลูกมะนาวได้ที่เรานะครับ ซึ่งเราก็ได้บรรจุขวดไว้อย่างนี้ ท่านก็สามารถนำไปเก็บรักษาได้นานเป็นเดือนเหมือนกัน ลูกมะนาวของเรา ใช้น้ำหมัก ใช้น้ำส้มควันไม้ ในการไล่แมลงและรักษาโรคแคนเกอร์ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง ไม่ได้ใช้สารเคมี ไม่ได้ใช้สารคอปเปอร์ไฮดรอกไซด์ในการรักษาโรคแคนเกอร์ ท่านสามารถติดต่อได้นะครับ ที่ www.techniquekaset.com หรือเบอร์โทรศัพท์ 089 706 9945 เทคนิคการเก็บรักษาลูกมะนาวไว้ใช้งานได้นานๆนั้น เป็นเทคนิคง่ายๆที่ทุกท่านทำได้ ลองทำดูนะครับ ถ้าท่านใดมีความสงสัย สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ www.techniquekaset.com เรายินดีบริการทุกท่านด้วยความเต็มใจ ขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ